เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินส้มตำกันนะ เป็นส้มตำริมทาง บอกเลยว่าร้านเนี้ย เด็ดดวง
ใช่แซบ
แซ่บไหม
แซบอย่าบอกใคร
โอเค เดี๋ยวตามไปดูปะโอเค อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะทุกคน วันนี้ที่เราสั่งก็นี่เลยอยากจะบอก ปากเป็ด
ปากเป็ด
อ่า
อันนี้อะไร
นมย่าง
นมย่างนมวัวหรือนมหมู
นม นมหมู
นมหมู
อ่า
อันนี้ปลาอะไร
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างโอ้โหน่ากินมากนี่ อันนี้อะไร
นี่ ไส้ย่าง
ไส้ย่างไส้ไส้หมูหรือไส้เนื้อ
ไม่รู้อ่ะไส้อะไรไส้หมู
ไส้หมู
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
เออเดี๋ยว จานมันเยอะขอรวมกันหน่อยแล้วกันนะ
อ่าอ่าจะได้ยกจาน
เนี่ยจะได้ยุกจาน อ่ะ อันนี้ลาบหมู
ลาบเป็ด
เฮ้ยลาบเป็ดเหรอ
ลาบเป็ด
ขาดไม่ได้อีกจานหนึ่งวันนี้เราสั่งเป็นตำไทย
ตำไทยใส่ปู
ใช่ตำไทยที่นี่รสเด็ดมากบอกเลยว่าเด็ดมาก
ดูมะนาวสิดูมะนาวให้ดูมะนาวดูมะนาวมะนาว
ดูมะนาว รสจัดจ้าน
มะนาวเป็นมะนาวเป็นฝานเป็นลูกๆมาให้เลยอ่ะ
อืม อืมใช่อ่ะ
อันนี้ตำอะไร
จานนี้เด็ดสุดบอกเลยตำซั้วปูปลาร้า
น้ำลายไหลอ่ะ
หอมมากบอกเลยว่าหอมปลาร้ามากดูดิ
หอมปลาร้ามาก หอมปลาร้ามาก
หอมมากๆอ่าครบแล้ว
นัวมาก
เดี๋ยวเราจะชิมก่อน ขออันนี้ก่อนเลยแล้วกันมา
เอานี่เลย
เอานี้เลยเอานี้เลยเอานี้เลย โอ้ดูดิดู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 
อืม เราด้วย
อ่ะชิมดู
อืมน้ำลายไหล
นัวมาก ปลาร้านัวมากบอกเลยว่า
อืม
เด็ดดวงพวงองุ่นบอกเลย อืม ปากเป็ด ปากเป็ดที่นี่ก็เด็ดนะ
กินได้ทั้งอันนะเนี่ย
อืมเนี่ยเออ มา ต่อด้วย
อันนี้อะไรนมวัว
นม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 เดี๋ยวนะ
นมนม นมย่าง
อืมนมย่าง มันนุ่มมากนะ มันไม่เหนียวนะไปชิมดูดิ
เออ
ลงจิ้มเหรอเราไม่จิ้ม
กินนิดนึง
อร่อย
อืม อืมอันนี้ของโปรด
จริงเหรอไส้ ไส้เน้นๆ
อืม
ไส้เน้นๆ อืม หอมควันน่ะไส้อ่ะ ถือว่าย่างแบบย่างได้อร่อยมากหอมควันมาก ขอลองส้มตำ
อันนี้ตำอะไรตำไทย
ตำไทยดิ อื
อืมสุดติ่งสุดติ่ง
ม ตำไทยอร่อยมาก
เปรี้ยว
หวาน
ครบรส
เค็มครบบอกเลยว่าครบรส เด็ดมากดูนะเดี๋ยวได้นะ
น้ำหยด
อืม
เหลืออะไรอีก
ขอลอง
ปลาดุก
ปลาดุก ดูดู
จัดไป
ปลาดุกเนื้อแน่นๆทุกคนเดี๋ยว
ปลาดุกก็น่าจะตก อืม
มันนุ่มมาก
อืม
เนื้อแน่นมากปลาดุกสดมากบอกเลย
เออปลาสด
ปลาสดปลาสดอร่อยมากนะ อ่ะ ขอกินก่อนนะครับ
อืมเดี๋ยวเจอกัน
อิ่มไหม
อิ่มมาก
ตอนนี้อิ่มมากบอกเลยว่าอร่อยมากถ้าอยากรู้ว่าอร่อยไหมอร่อยดูจากซาก
อืม
นี่คือซากดูแต่ละจาน
ดูแต่ละจานดูแต่ละจานโอ้โห
เกลี้ยง
เกลี้ยง
อืม พอดีหัวปลาดุกมันกินไม่ได้เฉยๆหรอก ถ้าหัวปลาดุกกินได้เนี่ยกินไปแล้ว ดูดิ แต่มันอร่อยจริงเนาะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือซากเลยอ่ะ
อืม
อืมอ่ะถ้าใครอยากมาร้านนี้เนาะก็มาง่ายๆเลยนะครับก็ร้านอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
รถไฟฟ้าเออรถไฟฟ้าพหลโยธิน
รถไฟฟ้า
เออ
รถไม่ใช่พหลโยธิน
พหลโยธินยี่สิบสี่
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าพหลโยธินยี่สิบสี่เออก็ก็นั่งนั่งมาลงตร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 ง
สถานี
สถานีนี้ได้
ง่ายๆเลยเซ็นทรัลลาดพร้าวมาป้ายหนึ่ง
เซ็นทรัลลาดพร้าวมันห้าแยกลาดพร้าวปะวะ
ใช่
เออนั่นแหละเลยมาป้ายหนึ่งจบเลยพอลงมาแล้วก็จะเจอปั๊มน้ำมันปั๊มอะไรนะ
เลยมาป้ายหนึ่ง ลงทางขวา
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มซัตโก้
ปั๊มซัสโก้เออปั๊มซัสโก้แล้วก็เดินลงมาร้านก็จะอยู่ติดริมถนนเลยนะชื่อร้านลาบลาบ
ลาบเป็ดหนองคาย
ลาบเป็ดหนองคายลาบเป็ดหนองคาย
เยอะไหม
ดูดูบรรยากาศคนเยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ตอนนี้คืนวันศุกร์ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม คนเยอะมาก
คนเยอะเนาะขนาดสามทุ่มยังคนเยอะเลยอ่ะ อร่อยเดี๋ยวเรียกแม่ค้าเก็บตังค์ดีกว่า
เออ เดี๋ยวเรามาทายกันซิว่ามื้อนี้เท่าไหร่
เธอคิดว่าเท่าไหร่
ห้าร้อยสามสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ประมาณ
อ่าฉันว่าให้สี่ร้อยแปดสิบ
ไม่จ่าย เดี๋ยวมาดูซิใครจะชนะ
เออ น้ำเปล่าขวดเดียวโค้กเอ้ยเป๊ปซี่ป่ะ
เป๊ปซี่ใช่
เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง เป๊ปซี่เล็กเป๊ปซี่เล็กแล้วก็น้ำแข็ง
โอ้โห เห็นไหม
ห้าร้อยหกสิบ
เออ
เธอทายถูกแสดงว่ามากินบ่อย
ใช่
สรุปมื้อนี้ห้าร้อยหกสิบ
อืม
เธอใกล้เธอใกล้
ใคร ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงมากเธอเธอบอกว่าเท่าไหร่นะ
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ต่างไปสามสิบบาทแสดงว่ามากินบ่อย
สามสิบบาท ใช่
แสดงว่าพาเด็กมากินบ่อย
ว้ายแต่ละ ไม่ของอร่อยเนี่ยเราต้องเราก็ต้องสนับสนุนเราก็ต้องแบบว่าเออ
เออ อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆนะก็
เราก็ต้องมากิน
ถ้าใครจะมานะครับก็สามารถมาได้มาตามมาตามมาตามที่เราบอกได้นะครับยังไงฝากช่อง
ใช่
KINI Station ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตะลอนกินริมทางที่ไหนอีก เดี๋ยวเจอกัน รับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ โปรดติดตามตอนต่อไป
บ๊ายบาย